เนี่ย เฮ้ยเบื่อ
เราต้องมาแย่งซีนพี่เราต้องมาแย่งซีนเปิดประตูพี่
มีวิธีบนครับข้างบน สะพานลอยอ่ะ มีน้ำยาวิ่งด้วยว่ะ
พี่วางน้ำยาวิ่งไว้ให้พี่ตีบน
แต่ว่าง เปิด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 ได้ปะ
เปิดกล่องฟองน้ำเล่นเกมมา
ได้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 ประตู เบลเบล มันทำประตูตรงนี้หมดแล้วอะ
ไม่เสียดายจัง
แต่เราก็ได้ในบ้านหมดอ่ะ
ระวัง
อ๋อเราได้บ้านใช่ไหม
ได้บ้านหมด
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ในบ้านก็ได้ น้ำมา
เดี๋ยว ไม่อยากให้น้องวาง อุ้ยแม่ง อีเบลอยู่นี่อุ้ยไม่ใช่อยู่บนฟ้าเลยเหรอ
อย่าเพิ่งรอดมาข้างบนนะเดี๋ยวกูอยู่
ต้าข้างบน
เบลอยู่นั่นเบลอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น นะ
อืมใครตีอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะอีเจน
อืมอืม
อีเจนตีไข่มันนะ
พี่อยู่ตรงนี้นะ
โอเคเห็นแล้ว
ทุกคนวิ่งไป
โอเค
อยู่
พิธีกันได้เลยเดี๋ยว
เฟดนะทุกคน
นะคะบงเด้อบงเด้อ
ฟาดสามฟาดสามฟาดสอน
อยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหน
ตัวนี้
วิ่งย้อนกลับมาได้ไหมฉันจะถ่ายรูป เออวิ่งไปตรงนั้นแหละ วิ่งไปวิ่งไป เออเออ เออ กูก็ไม่โดนเหมือนกัน ไอ้โดนแค่
ตาแหละ ตาเนี้ยแหละ
โดน
พี่กี้ได้สวดแน่
ความซับกำตอนเอ้ยตรงว่าเราไปดิ เดี๋ยวมันมามันมา
อุ้ยแม่
ผิดก่อนอันนึง
โอ้ยมีคนเล่นประตูค่ะ
อันเดียวเอง
อ้าวติด
ว่า โอ้กูไม่
โอ้ย
โดนเลยช่องไหนอ่ะ
โดนใช่เลย
อะไรคือการวิ่งมาแฟดพร้อมกันแต่แบบไม่โดนสักคนเลยกี้โถพี่กี้ฉันไม่ได้สวด
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
พี่กี้ระวังพี่กี้ระวัง
วนกลับมาหน่อยอ้าวเฟด ฉันว่ามันเฟดหลอกนี่ไงเห็นปะ มึงทำเฟดหลอกเพื่อนกูเหรอฮะ
พี่ที่ระวัง
นี่ใส่ไม่ดี
ฉันหน้าด้านสวด
พี่กี้ถอยพี่กี้ถอยไปแล้ว โอเคออกมาได้นะออกมาได้นะเดี๋ยวน้องบีให้
โดนปะวะ
เอาได้เลยจะฟาดให้ฟาดให้ฟาดให้
ไม่โดน
ฟาดให้ตรงฟาดให้ฟาดฟาด อ้าว
น้องเพจก่อน
โอ้ยโดน เฟดเรา
ใช้เข็มเลย กูไปใช้เข็มเลยเอาไงเอาไงเอาไง
ได้แค่ได้แค่
ลงมือคน
โอเคมีเออ
ตัวอ้อมหลังเนี่ยโดนเลย
ตัว ตัว
โดนทีนึง ไม่น่าไปวิ่งสวนมันเลย
ตัว กูก็ twerk ใส่มึงไปเลยสิคะเบล
พี่อยู่บนหรือล่างอ๋อ
อ้างค่ะ
โอเค
โอ้โห
ภูมิระวัง
มึงล่อมาทำไมตุงมึงบ้าปะเนี่ย อย่าเอามันมา
น้องเฟดไปหนึ่ง
โอเคก็เก้า
มันนี่
992
คนไปเลยทุกคน
ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยมันยังไงกันแน่วะ
992แล้วนะเด็ก
ได้ฟาดแน่นอนตอน
วินี่ไงเจอกล่อง
มาอยู่ตรงนู้นนะ อีก เอาไปอีกหนึ่ง ตรงนี้ค่ะระวัง
ๆเนี่ย ที่ในเอาไม่มีคนมาเปิดไอในกระท่อมเลยเหรอ อ๋อโอเค งั้น
พี่ครับมีตรงนั้นอยู่อันหนึ่งนะกล่องพิธีตรงบ้าน
อย่าเข้ามาออกไปนะ
เออเลิก
ที่ว่ามันมีทางลงอ่ะ
โอเคโอเค
วิ่งหามันกำลังมา
นี่พี่
พี่หาตะปู
นี่
หาตะปูทุกคน
พี่อยู่นี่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 
สมหน้า
ตรงนี้ไปนี่ไปนี่ไป
ป้าเปิดกล่องแดงไว้นะป้าเดี๋ยวพี่หาตะปูก่อน
โอเค เดี๋ยวน้องไปถ่ายจีมันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา
ใครเจอตะปูบอกนะถ้าใครเจอกล่อง อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเรา
กล่อง
พี่หาห้องมาพอดี กล่องวิธีไปไหนวะ
นี่พี่เปิดอยู่
โต๊ะ
ผีอยู่ตรงนี้
รอมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ทำอะไรนะ
เออมึงกระโดดกระโดดแล้ววนเข้ามาในบ้านกระโดดแล้ววนเข้ามาในบ้าน
ไม่กลัวอยู่
โอเคมาแล้วมาแล้ว
อ่ะอยู่หาอยู่
กระโดดแล้ววนเข้ามาในบ้านเร็วเร็วเร็ว
เข้ามา
เขา
เออ
ในบ้าน
วนไปทางนู้นมา
มาตรงนี้ตรงนี้ บอส วิโดน double น่ะเดี๋ยวโดน
เออ
double เลยเหรอ
โอ้ย
หนีไปเลย
เหมือนเป็นการไปแลกแผลกัน คืออะไรงง
ไม่
ไปด้วยมีคนมาดักมีคนมาดัก
ถ่ายแล้วพี่ฮะพี่วิ่งหนีเลยนะอย่าไปนี่ มันตามน้องนะ
พี่เดี๋ยวน้องไปตรวจ
โอเค
เออไอ้โง่ไม่ใช่อีโง่ไม่ใช่โง่ เฟด
ถ้ามันทุบประตูถ่ายรูปนะ
โอเคโอเค
ยังอยู่โน่น
พี่เราคุยทางนี้น้องจะได้รู้
บอส
เฮ้ยแล้วเก็บแล้วเก็บ
ใช้ไปก่อนได้เลยนะ
ขึ้นข้างบนไปขึ้นข้างบนคนหนึ่งไปจุดไป
โอเคเดี๋ยวน้อง standby รอ
จุดกลางเลย
กูว่ามึงไปตรงริมอ่ะมึงไปนั่นที
จุดเลยจุดเลยดีมาก
stand
ว้ายมีคนโดน cancel เฟดด้วยอ่ะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
จุดเลยจุดเลย
เอาเลยเอาเลยมันนี่แล้วมันนี่ละ อยู่นี่ อุ้ยอุ้ยหลบมุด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 
อีกวิธีหนึ่งจุดเลยไหม
จุดเลยจุดเลยมันจุดสองแล้วเนี่ย
อยู่นี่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 
เจนวิ่งกลับ
จะ
อยู่
มาได้ไหม
รออะไร
นี่กำลัง
วิ่งกลับมาเจนวิ่งกลับมาเจนวิ่งกลับ
เอาไม่จุดอ่ะอีกคนนึงอยู่อ๋อโอเค
โอเคจุด
วิ่งมาเดี๋ยวถ่ายให้อีกคนโลกอ่ะ ตามกูแทนละไม่เป็นไร
เดี๋ยว
บอด
ทำแขน
เฮ้ยข้างบนมียาไล่อันเอ้ยมีนั่งไล่อะไรอ่ะ
คนหาของยำมันเลย
M500
นางอยู่ไหนไหนนางอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ฉันมีก้อนอุ้ยแม่ ขึ้นมาตั้งแต่ว่าอะไรวะ เดี๋ยวก่อนรอบิรอบิรอบิอยู่ นิพาล่อขึ้นมาดิ โอ้โห
ทำอะไรพี่
โดนกูอีก
ทำอะไรพี่กูสมอ่ะ
เที่ยมาเป็นขโยงเลย
เฮ้ยเอางี้ทุกคนล่อลงมาตรงนี้ดิ สายสิญอยู่ภูมิสายสิญอยู่
ป้า
เออรอลงมาลงมา
โอเค
อุ้ยอุ้ยสองสองแผล
ว่า
อ๋อ
โง่
ว่า
เอ๊ะ
โง่ดีนะ
โง่เป็นมาเบลนะคะ เบลไม่อยู่ทางเลยเนี่ย
เบลความแขน
อู
ไอ้ที่นะหลังเกมอ่ะมานี่มานี่มานี่รอมา
้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มึงมึงมึง มึงอีพี่บอล
โอ้
มึงกดโล่ไว้เลยอ่ะมาดีตามกูต่อนะ
อยู่ไหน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 
เออ ของก็หมด
ไอ้นั่นชุดมันไม่เข้ากันเนาะ
อ๋อ เหรอ
ชุดเจนไม่เข้ากัน
ทำกู
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
มาเก่ง เออ
โห
ไม่โดนละ
เอา
แตก
ตุยเลย
ทางเส้นสินไปทีนึงเจ็บเลยไหมล่ะ
มาไม่ทันเสียดายมาก
อือ
อีดอกเพิ่งจะได้สวดเกมนี้แหละ
จริง
<laughs>
ตึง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 
ติงแนทติงแนท
ตึงตึง
เออ
ผีมือ
พี่หมูใหม่เล่นสกินโคตรสวย